วันนี้มีพัดลมพกพา 2 รุ่นมาแนะนำครับ จากแบรนด์ KASHIWA ในช่วงอากาศร้อนหรือเดินทางไปไหนมาไหน พัดลมพกพา KASHIWA รุ่น KW-3000 จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณรู้สึกเย็นสบาย ด้วยความสามารถในการปรับระดับลมได้ถึง 5 ระดับ และแบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์ที่ใช้งานได้ต่อเนื่อง 1-3 ชั่วโมง คุณสามารถพกพามันไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโต๊ะ หรือพกติดมือไปข้างนอก มันจะเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกกิจกรรม ทั้งการท่องเที่ยว กีฬา หรือแม้แต่การทำงานในสำนักงาน คุณสมบัติเด่นของ KASHIWA KW-3000 ปรับระดับลมได้ถึง 5 ระดับ ตั้งแต่ระดับ 20% ถึง 100% แบตเตอรี่ความจุ 3,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ 1-3 ชั่วโมง เวลาในการชาร์จ 3 ชั่วโมง มีหน้าจอ LED แสดงผล พกพาง่าย ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา สายชาร์จ Type-C สำหรับการชาร์จที่สะดวก KASHIWA KW-3000 เหมาะสำหรับการใช้งานในหลากหลายสถานการณ์ ทั้งในบ้าน สำนักงาน หอพัก หรือกิจกรรมกลางแจ้ง หากคุณกำลังมองหาพัดลมพกพา ลองดูรุ่นนี้ครับ พิกัดอยู่ในแท็กผลิตภัณฑ์ หรือดูในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แปะพิกัดไว้ให้แล้ว สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อกันได้ครับ หากคุณต้องการพัดลมพกพาที่สามารถปรับระดับลมได้ตามความต้องการ KASHIWA รุ่น KW-4800 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ ด้วยการปรับระดับลมได้ตั้งแต่ 1 ถึง 100 ระดับ และแบตเตอรี่ความจุ 4,800 มิลลิแอมป์ที่สามารถใช้งานได้ยาวนาน 4-5 ชั่วโมง หรือกิจกรรมกลางแจ้งต่างๆ คุณสมบัติเด่นของ KASHIWA KW-4800 ปรับระดับลมได้ 1 ถึง 100 ระดับ แบตเตอรี่ความจุ 4,800 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ต่อเนื่อง 4-5 ชั่วโมง เวลาในการชาร์จ 5 ชั่วโมง มีหน้าจอ LED แสดงผล ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบาและพกพาง่าย สายชาร์จ Type-C สำหรับการชาร์จที่สะดวก KASHIWA KW-4800 เป็นพัดลมที่สะดวกสบาย และเหมาะกับทุกสถานการณ์ ช่วยให้คุณรู้สึกเย็น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทั้งการใช้งานในห้องทำงาน การท่องเที่ยว หรือการทำกิจกรรมกลางแจ้ง ถ้าสนใจรุ่นนี้พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ หรือดูในแท็กผลิตภัณฑ์ แปะไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อกันได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับ